ปฐมกาลบทที่ห้า เชื้อสายของอาดัม ต่อไปนี้เป็นหนังสือลำดับพงศ์พันธุ์ของอาดัม เมื่อพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์นั้น พระองค์ทรงสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า พระองค์ทรงสร้างเป็นชายและหญิง และทรงอำนวยพระพรแก่เขา และทรงเรียกว่า มนุษย์ในวันที่พระองค์ได้ทรงสร้างนั้น เมื่ออาดัมอยู่มาได้ร้อยสามสิบปี จึงมีบุตรชายคนหนึ่ง ตามอย่างตามฉายาของเขาชื่อเศษ ตั้งแต่อาดัมมีบุตรคือเศษแล้ว ก็มีอายุอีกแปดร้อยปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุของอาดัมได้เก้าร้อยสามสิบปีจึงสิ้นชีวิต เศษอยู่มาได้ร้อยห้าปีจึงมีบุตรชายชื่อเอโนส ตั้งแต่เศษมีบุตรคือเอโนสแล้ว ก็มีชีวิตอีกแปดร้อยเจ็ดปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุเศษได้เก้าร้อยสิบสองปี จึงสิ้นชีวิต เอโนสอยู่มาได้เก้าสิบปี จึงมีบุตรชื่อเคนัน ตั้งแต่เอโนสมีบุตรคือเคนันแล้ว ก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสิบห้าปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุเอโนสได้เก้าร้อยห้าสิบปี จึงสิ้นชีวิต เคนันอยู่มาได้เจ็ดสิบปี จึงมีบุตรชายชื่อมหาราเรล ตั้งแต่เคนันมีบุตรคือมหาราเรลแล้ว ก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสี่สิบปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุเคนันได้เก้าร้อยสิบปีจึงสิ้นชีวิต มหาราเรลอยู่มาได้หกสิบห้าปี จึงมีบุตรชื่อยาเรด ตั้งแต่มหาราเรลมีบุตรคือยาเรดแล้ว ก็มีชีวิตอีกแปดร้อยสามสิบปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุมหาราเรลได้แปดร้อยเก้าสิบห้าปี จึงสิ้นชีวิต ยาเรดอยู่มาได้ร้อยหกสิบสองปี จึงมีบุตรชื่อเอโนก ตั้งแต่ยาเรดมีบุตรคือเอโนกแล้ว ก็มีชีวิตอีกแปดร้อยปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุ ยาเรดได้เก้าร้อยหกสิบสองปี จึงสิ้นชีวิต เอโนกอยู่มาได้หกสิบห้าปี จึงมีบุตรชื่อเมธุสลา ตั้งแต่เอโนกมีบุตรชื่อเมธุสลาแล้ว ก็ดำเนินกับพระเจ้าสามร้อยปี และมีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุเอโนกได้สามร้อยหกสิบห้าปี เอโนกดำเนินกับพระเจ้า แล้วหายหน้าไป เพราะพระเจ้าทรงรับเข้าไป เมธุสลาอยู่มาได้ร้อยแปดสิบเจ็ดปี จึงมีบุตรชื่อลาเมก ตั้งแต่เมธุสลามีบุตรคือลาเมกแล้ว ก็มีชีวิตอีกเจ็ดร้อยแปดสิบสองปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุเมธุสลาได้เก้าร้อยหกสิบเก้าปีจึงสิ้นชีวิต ลาเมกอยู่มาได้ร้อยแปดสิบสองปีจึงมีบุตรชายคนหนึ่ง เขาตั้งชื่อบุตรว่าโนอาห์ กล่าวว่า ผู้นี้จะช่วยแบ่งเบาการงานเรา และช่วยแบ่งเบาความเหนื่อยยากจากมือเรา จากที่ดินซึ่งพระเจ้าทรงแช่งสาปไว้ ตั้งแต่ลาเมกมีบุตรคือโนอาห์แล้ว ก็มีชีวิตอีกห้าร้อยเก้าสิบห้าปี มีบุตรชายหญิงอีกหลายคน รวมอายุลาเมกได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดปีจึงสิ้นชีวิต โนอาห์มีอายุได้ห้าร้อยปีจึงมีบุตรชายชื่อเชม ฮาม และยาเฟต